สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้ผมก็จะพามาครีเอทีฟกันเล็กน้อยนะครับผมซึ่งเราจะ renovate ห้องสี่เหลี่ยมๆเล็กๆเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าให้เป็นที่เราสามารถเอามาซ้อมเล่น BB gun ได้ คนไม่บ้าจริงอ่ะมันคิดไม่ได้หรอกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเป็นคนบ้าด้วยกันนะครับ
บ้าหรือเปล่าวะชาย
ห้องของเราเนี่ยสี่เหลี่ยมๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยเฮ้ยมันก็ซ้อมเล่น BB gun ได้ด้วยเว้ยเออเฮ้ยอันนี้คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริง ถ้าเกิดแบบเราอาจจะแบบต้องใช้ความคิดเล็กน้อยนะฮะเพื่อที่จะแบบว่าเอ้ยเล่นกับมันนะครับซ้อมกับมันนะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งของที่ผมใช้ซ้อมในการเล่นก่อนนะครับผมอย่างแรกเลยนี่เลยครับ ตู้เสื้อผ้า ถามว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันเล่นอะไรได้นะครับ เราต้องจินตนาการกับมันนิดนึงว่าเฮ้ยไอ้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันคือบังเกอร์ มันคือกำแพง มันคือ มันคือแบบ site ในการในการที่เราจะต้องเข้าไปเล่นนะครับอ่าแล้วก็คือเป็นการฝึกแบบการเข้าบังเกอร์ การดูซ้ายดูขวาการในการแบบเราจะเข้าปุ๊บแล้วก็เฮ้ยเช็คซ้ายเช็คขวาอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เล่นได้ดีนะ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะ มันก็เล่นได้ดีนะ แต่แค่ว่าเราอาจจะต้องใช้ความจินตนาการหรือว่าความบ้านั่นแหละ เข้าไปกับมันนะครับ <laughs> อย่างที่ไอน์สไตน์บอกนะครับว่าจินตนาการมันก็เหนือกว่าความรู้ถูกไหมแต่ว่าไอคนบ้าเนี่ยมันมันจะทำอะไรที่มันเหนือมากกว่านั้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเป็นคนบ้ากันดีกว่านะ <laughs> อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองเลยนี่เลยฮะเก้าอี้นะครับไอ้เก้าอี้เนี่ยคือเราเล่นอะไรกับมันได้นะเออจริงๆเนี่ยเราเล่นจากจุดนี้ได้เนี่ยเราเล่นจากจุดยิงซ้ายยิงขวานะฮะแล้วก็นี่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  ช่องเนี้ย ลอดเข้าไปนะฮะลอดเข้าไปข้างในเนี่ยก็คืออาจจะแบบเขาเรียกว่านะ รูหมาผ่านนะครับผมรูหมาผ่านในการยิงเข้าไปนะ ก็คืออาจจะต้องก้มเพื่อที่จะยิงลอดเข้าไปนะครับถ้าเราเห็นเป้าหมายก็ยิงลอดเข้าไปเลยนะครับ ก็เป็นรูหมาผ่านแล้วกันอ่าเป็นการฝึกยิงแบบรูหมาผ่านนะครับ ซึ่งถามว่าไอ้เก้าอี้เนี่ยมันเล่นได้ดีไหมผมตอบไม่ค่อยได้นะ แต่ก็ ฝึกฝึกไว้หน่อยก็ดีนะครับผมผมก็ฝึกฝึกไว้หน่อยก็ดีนะเผื่อแบบอาจจะเจอบังเกอร์อะไรที่แบบมันเล็กขนาดนี้นะ ก็เราก็ซ้อมกับมันด้วยอะไรกับมันด้วย เราก็อาจจะแบบเอ้ยมีมีชัยเหนือกว่าคนอื่นเลยนะครับ เปล่าหรอกไอ้เหี้ยมันว่างแค่นั้นเองก็คิดหาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยนะ เราจะมาดูอย่างสุดท้ายกันนะครับ อย่างสุดท้ายเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สนาม indoor ไม่ค่อยมี แต่ outdoor อาจจะมี หรือไม่มีก็ได้ ผมก็ไม่รู้นะ แต่คิดว่าให้มันมีไว้ก่อนนะครับผมนั่นก็คือ เนิน มันคือเนินบังเกอร์นี่เองนะครับผม ซึ่งไอเนินบังเกอร์เนี่ยผมทำยังไงกับมันนะผมก็เอาหมอนผ้าห่มตุ๊กตาอะไรยัดให้มันแบบนูนๆเป็นเป็นเนินเนี่ยนึกออกใช่ไหมเออนี่นี่เดี๋ยวเราลงมาลื้อกันเดี๋ยวมาลื้อมาลื้อเพราะผมซ้อมเสร็จแล้วไงอ่านี่เดี๋ยวมาลื้อกันปุ๊บฟับมีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> เนี่ยโอ้เอาหมอนเอาตุ๊กตาเอาอะไรเนี่ยมากองกองกันเนี่ยเออแล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมนะเพื่อที่ให้มันเป็นบังเกอร์นะเวลาแบบเฮ้ยเราเจอแบบบังเกอร์ที่มันเป็นเนินเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยเราหมอบประทับแล้วก็ยิงสู้กับเขาไปอะไรเงี้ยเออ milsim น่าจะมี milsim น่าจะมีแนวนี้ไม่ใช่น่าจะมีมีเลยแหละแนวนี้นะแต่ผมก็ไม่เคยเล่น milsim นะแต่คิดว่าน่าจะมีแหละไอไอที่มันเป็นบังเกอร์แบบเนินๆแบบเนินๆดินดินเนินๆทรายๆอะไรอย่างนั้นน่ะเออคิดว่าอาจจะมีนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าเออการซ้อมเนี่ยมันจะเล่นได้แนวไหนได้บ้างจริงๆมันก็เล่นได้เยอะกว่ามากกว่านี้แหละแต่ผมก็คงซ้อมแบบ basic มาตรฐานของผมไปแล้วกันนะอ่ะอะไรประมาณนั้นนะครับไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับไป นั่นแหละครับคือสภาพของคำว่าคนบ้านะครับก็เรียกศรีธัญญามารับตัวด่วนไปเลยนะตอนนี้ <laughs> นั่นแหละครับเราก็ลองหาอุปกรณ์รอบตัวดูนะครับว่าเฮ้ย อะไรมันใช้ซ้อมได้บ้างเฮ้ยอะไรมันใช้ได้อะไรไอ้นี่ใช้ได้นู่นใช้ได้นะคือทุกอย่างมันใช้ได้หมดนะครับแต่แค่ว่าเราอาจจะต้องใส่จินตนาการหรือความเป็นคนบ้าเข้าไปนะครับ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับมาดูและสนุกด้วยกันนะครับบ๊ายบาย